วันนี้ได้มาเยี่ยมชมงานแสดง ผลงานนิทรรศการภาพถ่ายของพี่เอกร้อยลี้นะคะ แล้วก็คุณหมออุ้มนะคะ ก็จัดที่ สายสองตึกเก่าเป็นโรงแรมจินเอก ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ก็
ใกล้ๆกับ ตลาดกิมหยงค่ะ
ก็ตึกนี้ก็เป็นตึกเก่าแก่นะคะ แล้วก็เมื่อสมัยก่อนก็เป็นโรงแรม แล้วก็ตอนนี้ก็ปิดกิจการไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาปรับปรุงเป็นสถานที่จัด กิจกรรมจัดนิทรรศการก็ดูดีนะคะ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งทำให้เราเนี่ยได้รำลึกถึงอดีตนะคะ แล้วก็ ให้ความรู้สึกแบบว่า ย้อนยุคกลับไปในสมัยนู้น แล้วก็การจัด นิทรรศการครั้งนี้เนี่ยพอมาปรับปรุงสถานที่เนี่ยให้เหมาะกับการจัดแสดงภาพแล้วก็เนี่ย มุมมองของ การจัดแสงหรือว่าสีที่เอาเข้ามาใช้ ก็ทำให้ดูงานมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ดูคลาสสิกดีค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพก็น่าจะได้มีโอกาสมาชมกันสักครั้งหนึ่งนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะค่ะ สวยงาม แล้วก็เรา สามารถจะเลือก ว่าเราชอบมุมแบบไหนบรรยากาศแบบไหน มีหลากหลาย แล้วก็ทำให้เราแบบ สำหรับตากล้องเองก็จะได้ ฝึก มุมมองของเราว่าเราชอบลักษณะนี้อย่างนี้สามารถถ่ายได้เยอะเลยค่ะ ส่วนนางแบบก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะคะ อยากแต่งกี่เพ้ามาสวยๆก็ได้ หรือจะเสื้อแดงๆ หรือจะเป็นไพรเวท ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ได้ทุกอย่างค่ะ ก็สนุกดีนะคะ ถ้ามีโอกาส
ช่วยกันดู
มาช่วยกันดูมาช่วย
การชมให้กำลังใจ
ให้กำลังใจค่ะคนจัดแล้วก็คนรุ่นใหม่นะคะ ก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ พลิกฟื้นให้ตรงนี้มันมีกิจกรรมให้เป็น สิ่งที่คนรุ่นใหม่ๆ ได้มาติดตามค้นหาดูว่านี่คือส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ของเมืองหาดใหญ่ค่ะ
ประวัติศาสตร์ของหาดใหญ่ค่ะ